สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อน่าสนใจจากในห้องแลบเคมีมาคุยกัน เป็นเรื่องที่เออเหมือนจะคุ้นเคย แต่พอลงรายละเอียดแล้วก็น่าทึ่งไม่น้อยเลย นั่นคือเรื่อง indicator สำหรับกรดเบสครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่อง indicator นี่ถึงจะดูเป็นพื้นฐาน แต่กลไกมันน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า indicator เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ แบบสรุปง่าย
ถ้าพูดแบบง่ายที่สุดนะคะ มันก็คือสารเคมีชนิดพิเศษนะคะ ที่เอ่อมีคุณสมบัติเปลี่ยนสีได้
ๆ เปลี่ยนสีได้
ใช่ค่ะ ซึ่งทางเคมีเราเรียกว่าเป็นสารประกอบ halochromic เราใช้มันแค่นิดเดียวเองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็เพื่อดูคร่าวๆว่าสารละลายที่เราสนใจเนี่ยมันมีความเป็นกรดหรือเบสมากน้อยแค่ไหน หรือที่เรียกว่าค่า pH นะคะ
ครับผม แล้วมันทำงานยังไงครับ ถึงรู้ค่า pH ได้
หัวใจหลักเลยนะคะ คือมันไวต่อการมีอยู่ของไอออนที่บ่งบอกความเป็นกรดนะคะ โดยเฉพาะไฮโดรเนียมไอออน เอช สาม โอ บวก หรือถ้าจะให้คุ้นเคยกว่านั้นก็คือโปรตอนหรือไฮโดรเจนไอออน H บวก
อ๋อ ตัว H บวกนี่เอง
ใช่ค่ะ พอความเข้มข้นของ H บวกในสารละลายมันเปลี่ยนไปเนี่ย ตัว indicator ก็จะตอบสนองแล้วก็เปลี่ยนสีไปตามนั้นเลยค่ะ
แล้วการเปลี่ยนสีนี่เราเห็นด้วยตาเปล่าได้เลย
ส่วนใหญ่ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย แต่ถ้าต้องการความแม่นยำหรือข้อมูลเชิงลึกจริง ๆ นะคะ บางทีเราก็ต้องใช้เครื่องมือช่วย อย่างสเปกโตรสโคปีมาวัดว่ามันดูดกลืนแสงสีอะไรไปเท่าไหร่ ซึ่งจะให้ข้อมูลที่ละเอียดกว่าสีที่เราเห็นเฉยๆค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ ตรงที่มันเปลี่ยนสีได้นี่แหละ แล้ว แล้วกลไกมันเป็นยังไงนะครับ ทำไมมันถึงเปลี่ยนสีได้ แล้วเราจะอ่านค่าจากสีที่เปลี่ยนไปได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ หลักการพื้นฐานเลยนะคะ คือ indicator ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีอยู่สอง สองร่างหรือ สอง รูปแบบในสารละลาย
สองร่าง
ใช่ค่ะ คล้ายๆ มี สอง บุคลิกเลย คือร่างที่เป็นกรดอ่อนๆ เรามักจะเขียนย่อๆว่า HIN
HIN นะครับ
ค่ะ กับอีกร่างคือคู่เบสของมัน หรือ in minus ซึ่งประเด็นสำคัญคือ สอง ร่างนี้มีสีไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ สีต่างกันนี่เอง
ใช่ค่ะ ทีนี้จุดที่ต้องทำความเข้าใจต่อมาคือช่วง pH ของการเปลี่ยนสีค่ะ
ช่วง pH
ค่ะ มันไม่ใช่ว่าพอถึง pH เป๊ะๆค่าหนึ่งแล้วสีจะเปลี่ยนปุ๊บนะคะ แต่มันเป็นช่วงที่สีกำลังค่อยๆ เปลี่ยนจากสีของร่างกรด HIN ไปเป็นสีของร่าง in minus หรือกลับกัน
อือหือช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะกว้างประมาณเอ่อสองหน่วย pH ค่ะ
หมายความว่าในช่วงนั้นเราจะเห็นสีผสม
ถูกต้องเลยครับ สีที่เราเห็นในช่วงนั้นจริง ๆ ก็คือสีที่เกิดจากการผสมกัน ระหว่างสีของร่างกรด HIN กับสีของร่างเบส in minus สัดส่วนของสองร่างนี้ณขณะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับค่า pH ของสารละลายเลยครับ ถ้า pH ไปทางกรดมากหน่อย ก็จะเห็นสีของ HIN เด่นกว่า ถ้าไปทางเบสก็จะเห็นสีของ In minus ชัดขึ้น
เข้าใจแล้วครับ มันเป็นการบอกสมดุลของสองร่างนี้นี่เอง งั้นขอยกตัวอย่าง indicator ที่ใช้กันบ่อยๆ หน่อยได้ไหมครับ อย่างเช่น Methyl Orange ที่ได้ยินบ่อยๆ ได้เลยค่ะ Methyl Orange นี่เป็นตัวคลาสสิกเลยค่ะ ใช้กันเยอะมาก ช่วง pH ที่มันเปลี่ยนสีจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสี่ ค่ะ
สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสี่
ใช่ค่ะ ถ้าสารละลายมี pH ต่ำกว่า สามจุดหนึ่ง คือเป็นกรดค่อนข้างแรงหน่อย มันจะอยู่ในรูป HIN ซึ่งให้สีแดงค่ะ
สีแดงนะครับ
แต่ถ้า pH สูงกว่า สี่จุดสี่ ขึ้นไป มันจะเปลี่ยนไปอยู่ในรูป In ลบ ซึ่งให้สีเหลือง
อ๋อ แดงกับเหลือง แล้วถ้า pH มันอยู่ตรงกลางๆ ระหว่าง สามจุดหนึ่ง กับ สี่จุดสี่ ล่ะครับ
ก็อย่างที่คุยกันตะกี้นี้เลยค่ะ เราก็จะเห็นเป็นสีส้ม ซึ่งก็คือสีผสมระหว่างแดงกับเหลือง
สีส้ม
ใช่ค่ะ ความเข้มของสีส้มก็จะไล่เฉดไปเรื่อยๆ ในช่วง สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสี่ เนี่ยแหละค่ะทำให้ Methyl Orange เหมาะกับการไทเทรตบางประเภท เช่น กรดแก่กับเบสอ่อน
อ่าฮะ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ และอีกตัวที่ดังไม่แพ้กันฟีนอลฟทาลีน ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ฟีนอฟทาลีนนี้ก็เป็นดาวเด่นอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ แต่จะทำงานในช่วง pH ที่เป็นเบสมากกว่า คือประมาณ แปดจุดสาม ถึง สิบจุดศูนย์
แปดจุดสาม ถึง สิบจุดศูนย์ ช่วงเบสเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ในสภาวะที่เป็นกรดหรือ pH ต่ำกว่า แปดจุดสาม ลงมาเนี่ย รูป HIN ของฟีนอฟทาลีนจะไม่มีสีเลยค่ะ
ไม่มีสีเลยเหรอครับ แปลกดี
ใช่ค่ะ ใสไม่มีสีเลย แต่พอ pH ค่อยๆ สูงขึ้นจนเกิน แปดจุดสาม และไปถึง สิบจุดศูนย์ หรือสูงกว่านั้น มันจะเปลี่ยนเป็นรูปเบสหรือ In ลบ
ครับ
ซึ่งรูป In ลบนี่แหละค่ะ ที่มีสีชมพู หรือบางทีก็ชมพูบานเย็นสดใสมาก
อ๋อ จากไม่มีสีเป็นชมพูเลย
ค่ะ ในช่วงระหว่าง แปดจุดสาม ถึง สิบจุดศูนย์ ก็จะเริ่มเห็นเป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วค่อยๆ เข้มขึ้นตามค่า pH ที่เพิ่มขึ้น ก็เลยเหมาะกับการไทเทรตกรดอ่อนกับเบสแก่ค่ะ
ที่มันเปลี่ยนสีได้แบบนี้ มันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างโมเลกุลด้วยไหมครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ การเปลี่ยนสีที่น่าทึ่งนี้ มันเกิดจากการที่โมเลกุลของอินดิเคเตอร์มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในเลยนะคะ คือพอโมเลกุลมันได้รับหรือสูญเสียโปรตอน H+ ไปเนี่ย การจัดเรียงตัวของอะตอม หรือแม้กระทั่งการกระจายตัวของอิเล็กตรอนในโมเลกุลมันเปลี่ยนไป
อืม
การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี่เองค่ะ ที่ส่งผลต่อความสามารถในการดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่นต่างๆทำให้สีที่เรามองเห็นมันเปลี่ยนตามไปด้วย
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าทึ่งจริง ๆ สรุปแล้ว อินดิเคเตอร์พวกนี้ก็มีประโยชน์มากในการช่วยประเมินค่า pH แบบคร่าว ๆ ได้เร็ว
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าสารละลายเดิมมันไม่มีสีอยู่แล้วเนี่ย การสังเกตสีของอินดิเคเตอร์ก็จะยิ่งชัดเจนมาก
เหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเห็นค่าความเป็นกรดเบสได้เลยนะครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ เป็นเหมือนไกด์นำทางให้เราพอรู้ภาพรวมได้เร็ว แม้ว่าอาจจะไม่ได้ให้ค่าที่แม่นยำเป๊ะๆเท่าเครื่องมือวัด pH โดยตรงก็ตามค่ะ
ครับ สรุปปิดท้ายวันนี้อินดิเคเตอร์ก็คือเครื่องมือทางเคมีที่เอ่อฉลาดมากนะครับ มันใช้การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโมเลกุลของตัวเองนี่แหละ เพื่อแปลค่า pH ที่เรามองไม่เห็น ให้ออกมาเป็นการเปลี่ยนสีที่เราสังเกตได้
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีช่วง pH ที่เปลี่ยนสีเฉพาะของมันเอง อย่าง Methyl Orange ก็เปลี่ยนจากแดงเป็นเหลืองในช่วง pH ที่เป็นกรดหน่อย
ครับ
ส่วนฟีโนฟทาลีนก็เปลี่ยนจากไม่มีสีเป็นชมพูในช่วง pH ที่เป็นเบส
อืม ทีนี้พอเราเข้าใจแบบเนี้ยแล้วมันก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเรารู้แล้วว่าอินดิเคเตอร์เนี่ยมันเปลี่ยนสีเป็นช่วงค่า pH ไม่ใช่ณจุด pH ใดจุดหนึ่งเป๊ะๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนที่สีกำลังผสมกัน หรือสียังอ่อนๆ จางๆ อยู่เนี่ย การที่เราจะอ่านค่า pH จากสีของอินดิเคเตอร์อย่างเดียว มันจะให้ความแม่นยำได้มากน้อยแค่ไหนกัน
อืม นั่นสินะคะ
แล้วถ้าในงานที่ต้องการความแม่นยำสูงมากๆจริง ๆ เราอาจจะต้องพิจารณาใช้อะไรเพิ่มเติม หรือมีเทคนิคอื่นอีกไหม เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปคิดกันต่อได้นะครับ